G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockzoneTV ซีซั่นที่ 2 นะครับ วันนี้เป็นเทปพิเศษ OverclockzoneTV Special ครับ ผมออกมานอกสถานที่นะครับ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่ครับของทางเซ็นทรัลเป็นสาขาใหม่ก็คือเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ ผมมาเยี่ยมร้าน MINE ของทาง JB ครับ ซึ่ง MINE Shop เนี่ยหรือ MINE นะครับเขาเปิดร้านอย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็ร้านเนี่ยจะเป็นระดับ high-end ขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในร้านเนี่ยจะมีอะไรมาขายบ้าง หรือมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมยศชวลิตนะครับ จาก JIB Computer Group นะครับ วันนี้จะขอแนะนำร้าน MINE นะครับ ร้าน MINE ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ JIB นะครับ เราเปิดสาขาแรกไปแล้วที่สาขาพระราม2เซ็นทรัลพระราม2นะครับ ที่นี่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ประมาณ 200 ตารางเมตรนะครับ คอนเซปต์ของร้าน MINE ก็เป็นในแนวของสินค้าที่เป็นตัวกลางถึงบนนะครับVGA Mainboard สินค้าที่เป็นเครื่องประกอบแพงๆ รวมถึงสินค้าที่เป็นในแนวไลฟ์สไตล์ เช่น นาฬิกาข้อมือที่วัด heart rate ได้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กสำหรับ gaming แล้วก็พวก gaming gear ต่างๆ มีครบทุกแบรนด์นะครับ ร้านนี้นอกจากเป็นสินค้า high-end แล้วเนี่ย เราจะเน้นเกี่ยวกับพนักงานด้วย พนักงานจะต้องมีความรู้ที่สามารถแนะนำสินค้าได้เป็นอย่างดีว่า ว่าลูกค้าเนี่ยเหมาะสมกับสินค้ารุ่นไหนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่นี่เนี่ยเราพยายามเน้นให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์จริงกับการใช้สินค้าเช่น เมาส์ตัวแพงคีย์บอร์ดตัวแพงนะลูกค้าสามารถลองเล่นดูได้ว่าชอบหรือไม่ชอบตัวไหนนะครับแล้วก็สาขานี้เป็นสาขาที่2สาขาที่3เราจะเปิดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับก็ใครอยู่ใกล้นะไม่ว่าพระราม2หรือเซ็นทรัลเวสเกตก็แนะนำเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็หรือถ้าไม่สะดวกก็ที่ JIB ได้ทุกสาขาหรือถ้ายังไม่ได้สะดวกอีกก็สามารถซื้อที่ออนไลน์ได้นะครับ www.jbcots นะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากครับนี่ ดีเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคนที่อยู่ย่านนี้นะครับจังหวัดนนทบุรีหรือย่านแถวบางใหญ่เนี่ยสามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่ครับเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับแล้วก็อย่าลืมมาที่ร้าน MINE ของทาง JIB นะครับก็อย่างที่พี่จิ๊บบอกสามารถมาลองเล่นได้มาลองสัมผัสได้ว่าคุณอยากได้ของแบบไหนแล้วก็มาสัมผัสได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง JIB Computer Group นะครับที่ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมร้าน MINE นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับร้านที่นี่ครับลองมาดูครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยครับ